ความเครียดจะส่งผลโดยตรงค่ะ อย่างเช่นจิตใจเนี่ยก็จะมีอาการนอนไม่หลับค่ะ ความวิตกกังวล ไม่มีสมาธิ ก็ยังส่งผลความไม่สบายทางกายร่วมด้วยค่ะ หากเรามีสภาวะความเครียดที่สะสมเป็นเวลานานค่ะ ก็จะส่งผลโรคต่างๆที่ตามมาได้ ความผิดปกติของหัวใจค่ะ ในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงค่ะ อาการไมเกรน มีอาการท้องผูกหรือว่าท้องเสียค่ะ หรือในส่วนของโรคหอบหืด ความเสื่อมของสมรรถภาพทางเพศได้ค่ะ สำหรับการนวดกดจุด เจ็ด จุดคลายเครียดนะคะ จุดแรกค่ะก็จะใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางค่ะ กดบริเวณหัวคิ้วค่ะ ใช้กดทั้งสองข้างพร้อมๆกัน จะเลื่อนมายังบริเวณสันจมูกทั้งสองข้างค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ก็จะกดบริเวณขมับทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะเป็นท่าใช้ฝ่ามือค่ะ ประสานกันบริเวณท้ายทอย กดทั้งสองจุดพร้อมกันค่ะ หรือว่าบริเวณขอบกะโหลกศีรษะ ท่าถัดไปคล้ายท่าเดิมเลยค่ะ แต่จะกดลงไปบริเวณต้นคอค่ะ และท่าต่อไปจะเป็นท่าที่หกค่ะ ก็จะใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วนางของมือขวาค่ะ กดบริเวณบ่าข้างซ้าย ก็จะทำสลับกันค่ะ กดบริเวณบ่าข้างขวาค่ะ ยังมีงานวิจัยค่ะ ออกมายืนยันแล้วก็ยอมรับอีกหลายชิ้นเลยว่าการนวดค่ะ ยังมีผลในเรื่องของคุณภาพของการนอนหลับ การลดความตึงเครียดได้ บรรเทาอาการปวดค่ะ อาการปวดในที่นี้คือปวดศีรษะ ในกลุ่มของผู้ป่วยโรควิตกกังวลในสภาวะปกติค่ะ แล้วก็ในผู้ป่วยที่มีความวิตกกังวลในกลุ่มของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าได้อีกด้วยค่ะ